สวัสดีครับนอนๆทุกคนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรทำจะมาตีบวกรถบวก11 2คัน
ตรงนี้คนตรงนี้คน
มันมีบวก10อยู่2คัน เดี๋ยวเราไปกดเลยคันละทีพอ คันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่ง คันไหนวะ คันนี้เลย
เดี๋ยว จัดให้
เอาคันนี้ก่อนเลยละกัน
นี่ตัวเนี้ย
เอาวะ เอาวะ
เฮ้ยเยอะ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  ระวัง
จะติดหรือไม่ติด
จะน็อกจะน็อกจะน็อก
สองอัน สองอัน
ไหนตรงไหนแจ็ค
ไป
มีปูนะมีปูนะที่จะยิงไงได้วะที่เขาอ่ะ
ใครมีสูตรบ้างครับ
มันดาวมันดาวมันดาว
โดดทีเดียว
ตัวไหนน็อกบ้างพี่ตัวไหนน็อก
สูตรไหนดีวะ
พี่เหลือน็อกบ้านนั่นน่ะ
สูตรวนนี่3รอบ อ้าวชนแล้วแสดงว่าเขาให้หยุด ปรับ เอาไงวะ ปรับ
ตัวนี้
เฮ้ยเอาอ่ะ
เรียบร้อยครับ แตกแล้วหนึ่ง
ของ
เจ็บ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 
เรียบร้อยครับแตก
เสียงมินิได้ยินเสียงมินิได้ยินเสียง
ยาวครับ
ไหนคูณไหนคูณ
เอ๊ะ
อะไร
เจ็บเจ็บ
เรียบร้อยพอครับ คันนี้พอครับ พอก่อน
ไม่มีคูณเลยวะ
พอเลย กากจัด บวก10ดีๆไม่ชอบ
เอา
ไอเวน เอสจะติดไหมนะ ถ้าคันนี้ติดก็
แม่งดาว
ถือว่าดวงดีไปแล้วกัน
อยู่คูณมาแต่
ไม่มี
โอ้กลัวแล้วว่า กลัวแล้วว่า
เย็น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  เย็นเย็นไว้ไอ้ดูแลหัวใจเธอ
อยู่ไหนตัง
อยู่ในตรงติ๊กเลยพี่ในเมือง ตึกใหญ่ ดาดฟ้า
บอกยากกว่าถ้าจะบอกว่า
ยาก
กลัวว่ะ
ตรงไหน
อยากได้คูณอ่ะ
สมัน
สองเลยไม่ชาร์จผม
ไป
สองเหลือ
เจอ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 
โอ้โห แตกอีกแล้ว โอ้โห ยาว
เจ็บเจ็บเจ็บน็อก
ยาวครับ
อีกตัวอยู่ข้างหลังอีกตัวอยู่ข้างหลังวิ่งไปอีกอยู่เนินข้างหลังมันปั๊มยาอยู่ แต่น่าเจอระวัง
เรียบร้อยครับ
จะขึ้นสูงนะจะขึ้นสูงจะขึ้นสูง
ขึ้น7ยังขึ้นไม่ได้เลยครับ
อีกตัวปะ
ใครว่าตีบวกง่ายๆครับ
ดาดฟ้า
โอเค
เหลือบวก7พอละ โห
ตายเลย
เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยว
คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดติดตามด้วยเด้อ
ตัวไหนเหรอ
หน้าเป้า